ดูด้วยจะเข้ามาเฟซที่เฟซปู่มหามุนีนะถ้าคิดว่าดูแล้วนะครับมันรู้สึกอิจฉา มันอิจฉารู้ไหมอะไรแบบนี้นะมันไม่สบายใจพี่เอาเวลาไปดูพ่อดูแม่ดูลูกดูเต้าเนาะดูการงานนะเออดูที่นี่เอาสบายใจสวัสดีครับนมัสการกับท่าน นะครับเอ่อนะครับหลวงพี่นะครับอ่าเป็นไงจริงไหมพี่น้อง เอฟ ซี ถูกไหมครับพวกเราโอเคนะเออสวัสดีครับผมนะครับเสี่ยแบงค์นะครับจาก
คุณเจพีขอโทษด้วยนะ
เอ่อนะครับพิจิตร
ที่พูด ไม่สุภาพไม่เป็นไร
นะครับอาจารย์แบงค์สวัสดีเบาหนึ่งด้วยนะครับมิเชลนะครับสวัสดีครับ
ติ่งมันว่าผมก่อนครับผมคุณไทยนะครับ
นะครับขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์นะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับสวัสดีคุณอมรวันนะฮะอภิญโยโทช่อง
นาวาก็เข้ามาช่องหมอหนุ่ม
YouTube อ่ะเท่าไหร่ช่อง YouTube เท่าไหร่แล้ว
หมอหนุ่มก็สำรองไม่มี
เอ่อ
ก็คุณพอลี่
เมเท่าไหร่เขาเขาก็ถามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สามเท่าไหร่ สามพัน
สามพันโอ้โหชั่วโมงกว่าสามพัน
อืม
ถ้าถึงหนึ่งหมื่นปู่จะปู่จะ
คุณพระ
ปู
ปีนปีนโชว์
นะครับ
ปูปูจะปีนเสาไฟฟ้า
หนึ่งหมื่นแกจะปีนเสาไฟฟ้าต้นข้างหลังนี้
นะ